ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week ทุกคนหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็มีใครกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ทำการพูดถึงแพ็คของ Player of the Week การ์ดเขียวคนหรือว่าทำการคาดการณ์กันเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังอยู่ในช่วงของการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของ Player of the Week N Costa Part หนึ่งนะครับแล้วก็แพ็คของ Player of the Week N Costa Plus สองนะครับอันนี้ก็จะหมดอายุไปในส่วนของวันพฤหัสเก้าโมงเช้านี้นะครับก็มีใครเปิดแพ็คไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและต่อมาในส่วนของการคาดการณ์นะครับก็ว่ากันว่าจะอยู่ในช่วงของการวนแพ็กกันเหมือนเดิมทุกคนก็ในภาพหน้าปกนี้นะครับนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเดแคนไรท์คริสเซเย่และก็สกอตแม็กโทมินีนะครับ ก็มีมาทั้งหมดคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเดแคนไรท์ทุกคนโดมินิกโซบอลไลนะครับโรเมลูลูกากูดานี่โอโมนะครับอิบราฮิมาโคนาเต้ชาร์ลอตเทอร์เบกครับทุกคนมาเซลซาบิเซอร์สกอตแม็กโทมิเนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งแพ็คนะครับเป็นแพ็คของสโมสรคนนำทัพโดยคริสเซเย่นะทุกคนยานิคคาราสโกอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับบุกโยซาก้าดักกัสลุยแล้วก็คอสติกอะไรประมาณนี้นะครับก็ คาดว่าน่าจะมีการวนแพ็คประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คของในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับสำหรับนักเตะที่น่าสนใจก็คือในส่วนของนี้ทุกคนนำทัพโดยสกอตแม็กโทมิเนนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เลยนะครับสำหรับนักเตะจากสกอตแลนด์นะครับ ต่อมาเป็นมาเซลซาบิเซอร์ทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เลยนะครับสำหรับมาเซลซาบิเซอร์ และต่อมานะครับผมเป็นอิบราฮิมาโคนาเต้จากฝรั่งเศสนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับอิบราฮิมาโคนาเต้ และต่อมานะครับเป็นโรมิลูลูกากูที่มาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับโรมิลูลูกากู และต่อมาเป็นในส่วนของคอสติกนะครับมาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะสำหรับสายเปิดโหม่งนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับ และต่อมาเป็นบุกโยซาก้าคนมาตำแหน่งของปีกขวานะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับบุกโยซาก้า และคนต่อมาเป็นโดมินิกโซบอสไลท์คนนักเตะใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับสำหรับโซบอสไลและต่อมาเป็นคริสเซเย่จาก เอฟ ซี บาร์เซโลนาคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับและคนต่อมาเป็นเดแคนไรท์คนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เช่นกันนะครับสำหรับเดแคนไรท์และปิดท้ายด้วยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลง สอง อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับสำหรับการแจกฟรีเกี่ยวกับแพ็คของ Player of the Week นะครับนั่นก็คืออีเวนต์แรกนะครับเป็นทัวร์อีเวนต์ของ Premier League อังกฤษนะครับมีการแจกฟรีไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ Challenge Event ของ Legend นะครับอันนี้ก็มีการแจกฟรีไอเทม Change Deal เพิ่มเติมอีก หนึ่ง อันเลยด้วยกันนะครับสำหรับการเปิดนักเตะฟรีนะทุกคนประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของ Player of the Week แล้วก็อีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ